สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในเสาร์ของมื้อวันที่เก้าเดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะ จากคนนอนป่าฝันแม่นค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้คนนอนป่าฝันแม่นอ่านอกจากเราสิมีแนวทางมาฝากแล้วนะคะ เราก็ยังนำสมุนไพรมาเว้าสู่ฟังพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางเช้านี้ค่ะ ของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะคนนอนป่าฝันแม่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีแอดมินครับผมเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกครับผมเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
channel ครับผม
ค่ะ
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม
ค่ะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเพิ่นแฮงถามหาอยู่ค่ะ
โอ้ยยากงานหลายครับผม
โอ้ค่ะค่ะ
เพิ่นเฝ้าญาตินะครับญาติเพิ่นก็เสียไปเมื่อวานออกป่าเมื่อวานนะครับ
อืม ค่ะ
ครับผู้เฒ่าผู้หญิง
ค่ะ
เพิ่นป่วยด่วนนะครับ
อืมจ้ะ
ครับผมก็เลยยากเนี่ยนะครับ
เออ ค่ะค่ะ
มาทีแรกก็ซื้อเก้าเก้าสามเก้าเก้าสี่นะครับมันออกแปดเก้าสี่ไหม
ค่ะ
เพราะเลขมันส้นเนาะเลขคำนวณมันส้นที่หนึ่งที่เก้าที่สามนะ
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
ก็เลยซื้อเก้าเก้าสามเก้าเก้าสี่
อืม ค่ะ
ครับผมก็ได้เล็กน้อยนะครับผม
จ้า
เกือบถึงทำตัว
ค่ะ เอาก็เลยมาถามงวดนี้สันดีค่ะ
วันนี้ก็ฝันว่าผีผู้หญิงผมยาวครับมาบอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เพิ่นมาวางไหนคะ
นี่ครับ โอ้ยฝันคืนนั้นพระนะครับคืนว่านขึ้นก่อนนะครับ
ค่ะ
เพิ่นมาบอกซื้อเอาเด้อเพิ่นว่านะครับซื้ออีหยังผมว่าคือบ่เห็นมาโดนแล้วเนาะผมว่า
ค่ะ
โอ้ก็ให้หมู่เพิ่นมาบอกเนาะเพิ่นว่าหมู่เพิ่นก็มาอยู่เพิ่นว่า
ค่ะ
ครับซื้ออีหยังล่ะผมว่าก็ซื้อเอาเลขตัวเพิ่นว่าเลขตัวใดมันจังสิออกผมว่านะบ่เห็นโดนเพิ่นว่าผู้หญิงผมยาวก็สูงขาวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผมเพิ่นก็ยาวแบบเกือบลากดินพุ่นนะครับผม
โอ้บ่เห็นมาโดนแล้วตัวนี้ผู้นี้
แม่นครับผม
บ่แม่นเป็นปีสองปีพุ่นหรอโอ้แต่โดนๆพุ่นเด้เนาะ
บ่ให้พบปีแล้วครับผมประมาณหลายเดือนอยู่ครับผม
อืม ค่ะ
เกือบปีแล้วครับ
ค่ะ
ก็มาซื้อเอาแน่เด้อเพิ่นว่าซื้ออีหยังผมว่าซื้อเอาเลขตัวเพิ่นว่าตัวใดผมว่านะ
ค่ะ
สองสามแปดเพิ่นว่านะครับกับห้าเจ็ดเพิ่นว่า
อือ สองสามแปดกับห้าเจ็ดบ่ติคะ
แม่ครับผม
อืม ค่ะ
ฝันขึ้นเมื่อก่อนนะครับขึ้นมันพระ
ค่ะ
ครับผมจะแจ้งนะครับฝันบางตีสี่กว่าๆครับผมมาเอาฝันด้วยผมมานะ
เออ ค่ะ
ว่าผมมาเสียงหน่อยฝันว่าเขาเล็กน้อยมาให้นะครับเมื่อคืนนี่แหละบางสีแจ้งนะครับผมเสียงไหวนะผมไหวไปหาลอตเตอรี่ร่องมือไปเข่าหรือไปยักลงมา
ค่ะ อืม ค่ะ เออ เขาเอาเด็กน้อย เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายมาให้คะ
เด็กน้อยผู้ชายครับผม
อ๋อ ค่ะ
ก็มาก็มาอุ้มเอาเขาก็มาให้เอาคนว่าเอาเด็กน้อยมาให้ผู้ชายเอาอันเลี้ยงไว้แน่คนว่าก็อยู่ที่ดีในอ้อม
ค่ะ อืม
อุ้มนะครับผม
ค่ะ
อีมีหนึ่งบ้าง
<chuckles>
เด็กน้อยมีเป็นหนึ่งว่ามัน
เออบ่แน่เดะเนาะเด็กน้อยเป็นหนึ่ง
แต่ว่าในคำนวณมันมีหนึ่งนะผม
ค่ะ
มันในหนึ่งในสามในห้านะในหกในแปดในศูนย์นะครับผม
โอ้ ตัวใดแหน่เกาะคะ
แถวเทิมก็ในหนึ่งนะครับเอาเก้าตั้งมันก็ไปหนึ่ง
ค่ะ
ไปสามไปห้าครับ
ค่ะ
แถวล่างก็เอาสี่ตั้งมันก็ได้หกได้แปดได้ศูนย์นะครับผม
เออ ค่ะ
พอดีมันมีสามแปดอยู่ครับนะเลขฝัน
ค่ะ
เสือในเรื่องสองสามแปดเป็นมา
อืม ค่ะ
นะครับก็นะครับก็หาเจ็ดนะครับ
จ้ะ
แต่มันมีหาแปดนะครับไม่ไม่มีร่วมเปรียบหนึ่งมันยักผีบอกว่าคนบอกเลย
เออก็บ่แน่เดะเนาะ บ่แน่ว่ามันสิขึ้นสิลงเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผมบางทีมันก็เข้าตรงนะครับบางทีมันก็
ค่ะ
คือบางหันมันก็ส่วนที่เก้าที่สามที่หนึ่งเนาะเพราะว่าเรียกมันออกเป๋า
ค่ะ
ครับผม
อืม เอาความฝันนี้เว้าสู่ภรรยาเพิ่นฟังไปคะ
ยังครับผม
เออ บ่ทันได้เว้าสู่ภรรยาฟังเนาะ
ครับผมเพราะเพิ่นไปเฝ้าญาติคือกันครับผมไป
อืม
เบิ่งแม่เพิ่นครับ
อ๋อค่ะ
แม่เพิ่นวิ่งวิ่งเวียนเพิ่นไปนอนอยู่บ้านครับ
ๆค่ะ ค่ะ
ผมก็นอนอยู่หน้าอยู่ทงอยู่ป่าคมนี่
เออ <chuckles> ค่ะ บัดนี้
ครับ
อั่น เอฟ ซี เพิ่นโทรมาเรื่องยานั่นล่ะค่ะ มี มีผู้หนึ่งมื้อวานนี้เพิ่นโทรมานี่ล่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวสิโทรหาเลามื้ออื่น ก็เลยว่าเว้ากับเลามื้อวานนี้ เพิ่นว่าเพิ่นปวดเส้นตามเส้นตามเอ็น แล้วเพิ่นเคยประสบอุบัติเหตุ หัวเพิ่นนี่ไปชนกับกระจก บัดนี้คอเพิ่นก็เลยเป็นลั่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แล้วมันก็เจ็บก็ปวดจั่งซี้นะ เพิ่นว่าใช้ยาอิหยังดี เพิ่นว่า
จะใส่ผักเสียนทีนะครับผม
เออ นั่นล่ะเพิ่นถามผักเสี้ยนผีนี่ล่ะ เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใด วิธีการเฮ็ดจั่งใด กินจั่งใด ต้มจั่งใด หรือว่าเอาไปดองเหล้าเฮ็ดแบบใด เพิ่นว่าค่ะ
ครับผมก็เอามาทุกส่วนนะครับ ดอกเหลืองอย่างเดียวนะครับต้นดอกเหลืองๆอ่ะ
อัน ตากบ่คะตาก
ตากครับผมตากให้แห้งสนิทนะครับ
โอ้แห้งสนิท ค่ะ
แห้งเอามาทุกส่วนทั้งหากทั้งหยอดทั้งใบทั้งหน่วยทั้งหยังนะครับ
ค่ะ
เอาก็มาล้างออกเขาก็ซับซ้ำเก้าเส้นสิบเส้นนะครับ
ค่ะ
ก็ตากให้แห้งสนิทนะครับมันบ่ให้มันจืดหมองนะครับถ้ามาเรียกเขาเอาของห่มไปนะบ่ให้แห้งแห้ง
ค่ะ
มือใหม่เขาก็ตากประมาณสามแดดนะครับผม
โอ้
มันก็แห้ง
ค่ะ
ครับผมก็เอามาดองเรากำมือหนึ่งนะครับผมถ้าดังเอาผ้าขาวห่ออะไรครับห่อจังดองอะไร
ค่ะ
ก็หยานฝุ่นนะแต่ผมดองผมไปอันอันใส่ผ้าขาวห่อผมดองไว้เลย
อืม
ก็เราขวดใหญ่ขวดหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
ดองไปเจ็ดมือนะครับผม
ค่ะ
มือที่เปียยังไม่เป๊กกินแก้วเป๊กก่อนนอนนะครับผม
มื้อละเป๊กก่อนนอน
แม่งครับกับสมน้ำเพิงสอนซ่าหนึ่งนะครับสอนกาแฟเขา
ค่ะ
ครับข้นๆก็ยังเดิมนะครับผม
อันถ้าสมมุติว่าเราบ่บ่กินเหล้าเดะคะเฮ็ดจั่งใดคะ
พอกินเราก็ต้มนะครับผม
ค่ะ
ก็ต้มกำมือหนึ่งใส่น้ำจักลิตรครึ่งนะครับผมเราก็กินสองเวลาครับก่อนอาหารเช้ากับเย็นครับกับต้ม
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมก็ใส่น้ำผึ้งคือกันนะครับแก้วกาแฟหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
พวกเส้นยึดเส้นตึงเส้นขอดนะครับพวกปวดต่างๆเนี่ยสามสี่มื้อจะดีขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
จะ หายปวดหายอย่างนะครับ
นี่ล่ะเพิ่นว่าคอเพิ่นนี่มันสิเป็นเจ็บแล้วคือคือมันผ่าบ่ได้หมอว่ามันเป็นอันใดมันเป็นเส้นที่มันอันตรายผ่าบ่ได้เพิ่นก็เลยปวดก็เลยกินแต่ยาแก้ปวดมื้อวานเพิ่นก็เลยโทรมาถามซั้นเดะค่ะก็เลยว่าเออถ้าฟังเด้อก็เลยว่า
ครับผม ครับผม ใส่ยาใส่ผักเสียนผีนะครับผม
อืม ค่ะ
อย่างเดียวนะครับบ่ต้องเอาตัวอื่นมาผสมนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่าอ่าชนิดชนิดต้มชนิดต้มนี่เรากินก่อนอาหารติคะ
แม่นครับผม
กินเวลาใดก่อคะ
เช้ากับอันเย็นนะครับผม
เช้ากับเช้ากับเย็นก่อนอาหารบ่คะ
เช้ากับอันก่อนอาหารนะครับผม
อ๋อค่ะ
ครับ
แต่แต่ว่าอันที่ดองเหล้านี่เป๊กก่อนนอนเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับไปก่อนนอนครับ
อ๋อค่ะ
ใส่น้ำผึ้งนะครับแต่ว่าตัวดองเหล่ามันจะมันจะดีนะครับผม
อืม มันจะอันนั้นเร็วกว่าบ่คะ
มันจะเร็วกว่านะครับ
อ๋อ
แต่ว่าดองไว้ให้เลยเจ็ดมื้อนะครับผม
ค่ะ ค่ะมื้อที่แปด
สามสี่มื้อนะครับพวกปวดพวกหยังมันจะหายเลยครับมันจะหายปวดมันจะรู้สึกขึ้นมาทันทีครับจะคลายเส้นคลายหยัง
เออเพิ่น อืม ค่ะ
พวกเจ็บหลังปวดเอวพวกเส้นยึดเส้นตึงเส้นคอดนี่นะครับผม
ค่ะ
ลูกก็โอ้ยนั่งก็เอ้ยครับผม
โอ้ เพิ่นเนี่ยเพิ่นเลาเฮ็ดงานยกของยกของนี่อ่าของที่เลายกนี่ประมาณยี่สิบกิโลจั่งซี้นะเลาว่าเลาก็เลยปวดไปหมดจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
อืม
ไว้มันยี่สิบโลมันหน่อย <laughs> ผมยกเท่าละห้าหกสิบโล
อืม โอ้บ่ปวดติคะ
บ่ให้มีบ่เป็นหยังนะครับผม
โอ้ค่ะ
ก็เฮ็ดสำบายเฉยล่ะครับ
อืมเลาสิท่าฟังอยู่ล่ะติอันอีกอีกเคสหนึ่งอีกกรณีหนึ่งเพิ่นถามไว้แต่โดนแต่นานแล้วหลานเพิ่นอันเพิ่นว่าหลานเพิ่นนี่ก้นก้นมันสิเป็นหนาๆแบบว่าเป็นหนาๆแบบแบบจั่งใดนี่ล่ะแต่ว่าแบบว่ามันเป็นหนาๆจั่งซี้แหมค่ะหนาแล้วมันก็เจ็บก้นมันสิเป็นหนาๆขึ้นมาเป็นคือจั่งเนื้อเป็นหนาๆขึ้นมาจั่งซี้แหมคือจั่งเป็นเนื้อหม้องโทษเด้อค่ะเด้อมันคือจั่งเป็นเนื้อหม้องตีนแตกนี่ประมาณนั้นมันสิเป็นหนาๆจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
แล้วมันสิเจ็บเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดดีว่าซั้นว่าค่ะ
โอ้ ตัวนี้มัน มันเป็นเนื้ออิหยังอะ ผมก็มันอยู่ในหนังสือพู้นนะครับ
โอ้
เดี๋ยวผมจะหาให้ คันมันเป็นผื่นเป็นคัน
ได้ได้ค่ะ
คันมัน อันนี้ก็ คันมันกินได้ก็ให้มันกินไอ้สักต้มผักเสี้ยนผีก็ได้ครับผม
โอ้ค่ะ
มันก็แก้ปวดเบิดซุปวดนะครับผม คันมันปวด พวกเส้นยืดเส้นตึงเส้นขอดพวกต่างๆนะครับ
อืม
เจ็บหลังปวดเอวพวกบ่มีแรงจั่งซี้นะ มันจะไปไปบำรุงกระดูกได้นะครับผม
โอ้ค่ะ
ผักเสี้ยนผีนี่มันจะบำรุงกระดูกได้นะครับ
ค่ะ
มันจะไปบำรุงกระดูกพร้อมนะครับ
อืม
คันไอ้พวกป่วยอะไรเป็นโรคมะเร็งตับอย่างนี้ก็ใส่ต้นกระดิ่งนะครับผม
ค่ะ
เป็นต้นหิ่งห้อยต้นสามไม้เถาห่อนะ เอาทุกส่วนคือกันนะครับผม
ค่ะ
ต้มกินแทนน้ำเลยนะครับ เอามาตากแดดแดดหนึ่งนะครับ มาล้างให้ดี เอาทั้งหากทั้งใบคือกันนะครับผม
อืมค่ะ
ก็มาต้มกินนะครับผม กินแทนน้ำนะครับ
ค่ะ อืม
มันเรื่องตับอย่างเดียวนะ เอางอกไปแงบอยู่นี่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
สามสี่มื้อจะหูซึกหิวเอียงขึ้นมาแล้วครับผม
อืมจ้ะ
บอกมะเร็งตับนะครับผู้ใดเป็นมะเร็งตับ
ค่ะ ค่ะเอาขออีกอันหนึ่งคำถามหนึ่งสำหรับอ่าผู้นี้เพิ่นก็ถามมาโดนคือกันเพิ่นเป็นตกขาวเป็นหลายหลายเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่าค่ะ
ตกขาวเหี่ยวเหม็นเอียงนี่ครับ
แม่นอ่า
สีเหม็นนี่
แม่นแม่นเพิ่นว่าเพิ่นตกขาวแรง
ก็ใส่หากไอ้ยาฆ่านะครับผมม้วนตกขาวเหี่ยวเหม็นสีเหม็นนะครับ
อืม
เหี่ยวขาดเหี่ยวบ่ออกนะครับผมก็ใส่มันจะเป็นสูตรร่างไตกันนะ
ค่ะ โอ้เป็นศูนย์ร่างไตเนาะค่ะเนาะ
ไตเขามัน แม่ครับมันจะไตเขาจะทำงานหนักนะทีนะ
ค่ะ
มันจะใส่ได้ที่กันนะครับผมมันจะขับเหี่ยวออกมามันจะหายปวดนะครับไตมันทำงานหนักคือเจ็บหลังปวดเอวผมก็กินประจำเหมือนกัน
อันสูตรมีว่าจั่งใดแหน่เกาะคะ
เอาหากเนี้ยยาฆ่ากำหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
ตะไคร้สองหัวนะครับสองต้นสองหัวทั้งหากทั้งใบทั้งหยังนะครับ
ค่ะ
กับใบเตยสี่ใบนะครับผมต้มบวกกันนะครับ
ค่ะ คืออันนี้บ่ต้องเอาไปตากจักอย่างเนาะค่ะเนาะเอาแบบสดเลยเนาะค่ะเนาะ
บ่ครับผมต้มสดๆนะครับผม
อ๋อค่ะ
ใส่น้ำสองลิตรนะครับ ก็เลยเฮาก็กรอกใส่ตู้เย็นไว้นะ
อืม
กินติดต่อกันประมาณเจ็ดมื้อนะครับคันห้องเบิดอ่ะคันมันสิเบิดเฮาก็ต้มขวดมาต้มเนาะหาง่ายๆเนาะ
เออแม่นๆค่ะ
แม่นครับผม มันจะเป็นล้างไตล้างพวกเหี่ยวเหม็นฉี่เหม็นนะครับเหี่ยวติดขัดจังซี่นะ
อันนี้ ค่ะเราต้องมีเวลาว่า
พวกตกขาวตกหยังเนี่ยครับ
อันว่าเราสิกินเช้าแลงเย็นหรือว่าเราสิกินได้หมดมื้อคะอันนี้สูตรนี้
อันนี้กินสามสี่เวลาก็ได้ครับ
ค่ะ
เทื่อละแก้วกาแฟนะครับ
อืม ค่ะ
กินมื้อสี่แก้วกาแฟก็ได้ครับหลังอาหารก่อนอาหารก็ได้นะครับ
อืมสูตรนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
โอเคค่ะอ่ะๆอีกอันหนึ่ง <laughs> นอนบ่หลับ
โอ้ยนอนบ่หลับก็ให้ใส่อันอย่างผีหมอบนะครับผม
โอ้ยาผีหมอบ
แม่ครับผม
ค่ะ
อย่างผีหมอบนะครับเอามาตากแดดก็ต้มกินนะครับผม
ตากแดด
พวก
ต้ม น้ำจักลิตรคะ
ครับผมน้ำลิตรครึ่งนะครับผม
โอ้ลิตรครึ่ง
ประมาณ ประมาณกำหนึ่งคือกันครับผม
ค่ะ
ครับคำบ่อันผู้ใดบ่อันนี้ก็ใส่อะไรครับมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับผม
อืม ค่ะ
เอาหน่วยสุกดำนะครับ
ค่ะ
เอาหน่วยสุกสุกดำดำนะ
ค่ะ
กินมื้อละเจ็ดถึงแปดหน่วยนะครับผม
ค่ะ
กินติดต่อกันเจ็ดมื้อนะครับผู้ใดนอนบ่หลับ
ค่ะ
ยำกินซื่อๆจิ้มเกลือกินก็ได้นะครับผมแต่ว่าต้องเอาหน่วยดำนะครับสุกดำเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
หน่วยดำมันสิออกหวานๆเนาะ ออกหวานจักหน่อยหวานส้ม
แม่นครับผม
อืมค่ะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่เขาเอิ้นนะ
ค่ะ
ครับผม
เออ ค่ะค่ะเอามีส่ำนั้นล่ะค่ะบัดนี้
กิน ครับผม
อันมื้อนี้
ผู้ใดเป็นโรคไอ้ตับโรคอะไรก็อย่าลืมต้นกระดิ่งนะครับผม
จ้ะ เออ ค่ะ
คันฮู้ว่าเป็นก็กินเลยนะครับผมต้มกินแค่น้ำครับ
ค่ะ จ้ะมื้อนี้มีตัวใดแหน่ก่อนคะมื้อนี้
สองสามแปดครับผม
สองสามแปดค่ะ
กับห้าเจ็ดครับ
เออสองสามแปดกับห้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
แม่ครับผีผู้หญิงผมยาวมาบอกว่าอย่างสั่นเนาะ
เออ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ก็มันก็มาเกินแต้มหนึงกับผู้ชายฝันให้ซื้อขึ้นจังซี่เป็นสองสามเก้าไปอย่างนี้
อืม ค่ะ
ก็บ่ฮู้คือกันเนาะก็ซื้อสามแปดสามเก้าครับก็มาห้าเจ็ดนี่ครับ
อืม ได้ค่ะ
ครับผมก็มาคันคำนวณกันผมบ่ได้ให้กับพี่น้องเฮ็ดเอานะครับผมไปรุดมันก็บ่ค่อยรุดนะครับบางเรื่องก็ขึ้นเตรียมว่ามันได้เก้าเก้าสามนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยซื้อเก้าเก้าสี่มันออกแปดเก้าสี่มา
อืม โอ้ เนาะ
ครับผมซื้อเก้าเก้าสามเก้าเก้าสี่ผมว่ามันเป๋าหน้าเป๋าหน้าแท้ผมว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะเหล็กมันสัญจรเนาะ
ค่ะ
ครับมันมาแปดเก้าสี่ครับ
อืม จ้ะ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
อ้าวขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อมื้อนี้
ครับผม
จ้า โชคดีนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ สุขุสุขคนค่ะ
ครับผม แอดมินคือกันครับเดินทางไปใส่ปลอดภัยครับผม
ค่ะ
ความทุกข์หายไปความรวยเข้ามาครับผมทุกๆครอบครัวกันครับผม
ค่ะ
ให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ คือกันค่ะ
ครับผม
ค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องคะในคลิปนี้นะคะก็มีแนวทางความฝันนะคะแล้วก็ ชุดคำนวณ ที่คนนอนป่าฝันแม่นแล้วนำมาฝากนะคะพี่น้องคะแนวทางความฝันค่ะ สอง สาม แปดกับห้าเจ็ดนะคะพี่น้องคะสอง สาม แปดกับห้าเจ็ด บัดนี้นะคะกันไว้ เพิ่มแต้มนะคะคือสอง สาม เก้านะคะพี่น้องคะส่วนห้าเจ็ด อ่าในนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้องสิเพิ่มแต้มก็สิมีห้าแปดกับห้าหกนะคะพี่น้องคะ เอาส่วนคำนวณนะคะพี่น้องง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อง่ายๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาหลัก สิบ สิบบนนะคะหลักสิบบนกับหลักหน่วยบนมาตั้งแบบนี้นะคะแล้วก็นับไปอย่างละสองแต้มจากเก้าก็เป็นสิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิเอาแต่ตัวท้ายนะคะหนึ่งแล้วก็มาสามมาห้านะคะสี่ก็สิเป็นหกเป็นแปดเป็นศูนย์พ่อแม่พี่น้องจับคู่เอาในหกตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องมักตัวใดใส่กับตัวใดก็ตับจับคู่เอานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาก็มีประมาณนี้ได้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางอ่าเช้านี้นะคะของคนนอนป่าฝันแม่นค่ะอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นค่ะอย่าลืมค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นค่ะพี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลเช้านี้นะคะ ของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะกับมีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ